ครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม อีเวทนั่นเอง ไปไป นี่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 ไทยแลนด์ไทยแลนด์นี่เพื่อนผม นี่นะครับไทยแลนด์นะครับไทยแลนด์ ไทยแลนด์นะครับไทยแลนด์นะครับไทยแลนด์ นี่อุ้ยเฮ้ย ลง ไปไปต่อ มิสเตอร์บี มิสเตอร์บีบีเอ้า
You suck.
ไปไปไป เริ่มมาก็ตุย เริ่มมาไปซ่าเลย ไปไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบ ไม่เอานะไม่ตกนะไม่เอานะ เรามีไม่มี teleport ก็ไม่ค่อยอยากวางด้วย ไปไปไป ไปเลย โยชิโซ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ เนี่ยคนเดิมเลย คนเดิมโอ้โห เหินเก่งมากคนหนี I am the Mr. Beast โอ้ อ้าวแมวอุ้ย เขารู้ที่เหินกันแบบ เยอะจัง ผมเกือบไม่รู้อู้หู โห นี่มันก็เกินไปนะพี่ ไกลเกิน ไป ไปไหม เฮ้ยเอ้ยผู้มีพระคุณล้ม แบะ ใช่ <laughs> ผู้มีพระคุณล้มแล้วเราก็ตุย quest สมบูรณ์ไปแล้ว ไปไป นี่นะ อันนี้คือชื่อผม นี่นะ add ได้นะ แต่ไม่รับ add เยอะนะ รับนิดเดียว ก็ใคร add มาคนแรกๆก็ได้อะ ไปดูผู้มีพระคุณดีกว่าเขาตุยยัง ใช่เขาตุยแล้ว เขาเรียบร้อยไปแล้วไปต่อเลยติงนิง ติงนิงโพด ไป เครื่องบินเนี่ยเห็นปะ ช็อตเดียวนะคือผู้มีคือพวกคุณอยู่ตรงเนี้ย แล้วHappy Happy Cat อะ มันขึ้นมาแบบกระโดดเลยอะ แบบเห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่ามันกระโดดขึ้น คือไม่รู้พวกคนเก่งๆเขารู้ที่เหินกันแบบเยอะเกิน ผมเล่นไม่เก่งก็เลยไม่รู้ที่เหิน แต่สเต็ปก็เนี่ยไม่ชอบไอ้ตัวเนี้ย หล่อนเพลงตัวเนี้ย โอ้โหมานี่โอ้โหมานี่ เนี่ย ไม่ชอบดิ นี่ใครเนี่ย เขาคือ คนที่มาช่วยเรา ไปตุยอีกทีอ้าวหล่อเล่นแต่ก็จะตุยนะ ก็มีโอกาสตุย ปึ๊บเปี้ยงวุบไปไปไปก่อน มานี่โอ้โหโหมานี่ เฮ้ยเขาใส่ของเทพอะ เขาน่าจะเทพเนาะ
Yep, yeah, I like to solve the puzzle. All right, go ahead. <laughs> Yep, yeah, I like to solve the puzzle.
เต้นตึงๆอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่เวลาเต้น
Yeah, I like to solve the puzzle.
ไปต่อ เฮ้ย
พรุ่งนี้วันอะไร
เขาน่าจะมีคนช่วยแล้วแหละ
ลูกหยุดต่อเพราะจัง
คนเขา
หายาย
อ้าวสรุป
อุ๊ย
ถามเลย
แม่ถามแล้วเหรอ
Solve the puzzle.
ยายถาม
หุ้ยยอเอาชื่อปืบ เอาชื่อปืบโอ้
แม่ แม่ถาม
โหโหโหมานี่โอ้โหโหมานี่โอ้โหโหมานี่ โอ้โหโหมานี่ ไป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 
โอ้ เสียงโอ้โหนี่ เหมือนตอนที่พี่ขายไป เด็กคุณบอกเลย
ไปกันเลยเฮ้ยเฮ้ย
Yeah, I like to solve
โอเคไม่ขึ้นมาอุ้ย บูโบไม่เอาอ่ะ
the puzzle. Yep, yeah, I like to solve
อันนี้ชีวิตสุดท้ายแล้วด้วยไงไม่อยากเสี่ยง
Yep, yeah, I like to solve the puzzle.
เว้อ ใช่ไม่อยากเสี่ยง
Solve the puzzle.
แต่ตั้งใจลงมาเนี่ย
Yep, yeah, I like to solve the puzzle.
อุ้ย ขึ้นมาปะไม่ ไม่เอาดีกว่า
เป็นวันหยุดราชการประจำปี
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
ก็ต้องหยุดอยู่แล้วพอเขาเป็นราชการใช่ไหม รัฐมนตรีลงนามให้วันที่ 3 มิถุนายนของทุกปี
เกือบไปแล้ว ไม่นะ ล้มไปหนึ่งครั้งฟื้นฟูหนึ่งคน
เป็นวัน หยุด ราชการประจำปี
โคตรตึ
ไม่ต้องถามหรอก
ง ไปต่อไปต่อ
ไม่ใช่ยังไงก็ต้องหยุด
ไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ อันนี้รอบพิเศษด้วย ศพ อ้าวศพหายเฉย คราวนี้แหละเป๊ปซี่ป๋องหลายๆขวดห้ามตุย ตานี้แหละ เราจะไม่เสี่ยง โอเคเกมเริ่มแล้วไป ไม่ใช่แล้วเราจะต้องไม่เสี่ยง เฮ้ยไม่ค่อยอยากสลับเลยอะ เฮ้ย น่าจะมีคนช่วยแล้วแหละ คิดไว้น่าจะมีคนช่วยแล้วแหละ น่าจะมีคนช่วยแล้วแหละมั้ง นะ มั้งนะ เฮ้ย โอ้ยมันจะมาสลับอะไรตอนนี้ แต่ยังไงก็มาช่วยผู้มีพระคุณก่อน ไม่คนนี้เขาเคย ชุบเหลา เหลาก็ต้องชุบเขา เพิบ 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 ฮูจอฮูจอฮูจอ ไปไปไป ฮะ เอ้ยมันจะสลับอะไรนักหนา อุ้ย ไปไปไป ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนเราก็ ปรับตัวได้ มั้งนะ แต่นอนก่อนเอ้ยไม่เอา อันนี้ไม่ควรใช้ท่าสุดๆเพราะถ้าจู่ๆโดนวาร์ปนี่คือ แล้ววาร์ปไปใกล้นึกว่าจบเหตุว่านั่นไงนั่นไง ถ้าตอนนั้นผมยังนอนอยู่นะ มีหวังได้ไปสวรรค์แน่ เฮ้ย โอเค มันโอกาสเยอะมาก ถ้าแบบ เราใช้ท่า แล้วมันเป็นรอบแรกเปลี่ยนอะ ไม่เคยอยากไปชุบเลย ตีเพื่อน เต้นปึ๊บ อ้าวเพื่อนหายตัวเฉย ไม่นะ เฮ้ย ไม่ควรไปไม่ควรไป ขวา พูดจา โอ้ยา ว้าว คุกกี้ ใช่ปะ ยังชะบอกใช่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  ไปไปไป แป๊บซี่ผอง ฮึดปิงวิงวิง ไม่ใช่โดนสลับนะไม่เอานะ รอบแรกเปลี่ยนไม่ควรอยู่นิ่งมากๆที่ผมคิดนะ เพราะว่าถ้าเราโดนแลกเปลี่ยนโดยไม่รู้ตัวนี่คือ เราก็จะหนีไม่ทัน ก็คือ หลบไว้ก่อนดีที่สุด ก็คือเดินไว้ก่อนเย้ล้มหนึ่งครั้ง แต่ชุบนะ แต่เราชุบนะ เราชุบนะ ไปไปไปดานี้ละกัน ไปไปไป ไปไปไปเข้าเครื่องบินเข้าเครื่องบิน ปึ๊บ ไปไปต่อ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  เราต้องรีบไป เตอเตอเตอ เราต้องรีบไป ไปที่ไหน เราก็ต้องไป ที่ที่ควรไป ไปกันเถอะไป ว้าว ด่านอะไรเนี่ยเลือกมางั้น ไม่รู้เหมือนกันอ๋อ อันนี้จำได้แล้วปึ๊บ เนี่ยแต่น่าเสียดายมันขึ้นได้ไม่สุดอะ แมว ถ้าขึ้นได้สุดนะ มันจะเป็นอะไรที่ Nextbot คิวยากมาก ก็คือจะเป็นที่ปักหลักของมนุษยชาติจะปักหลักอยู่ที่นั่น ถ้าเอ้ยไปไปไป ยอจือซอยอจือซอ ปึ๊บ ไป ไป ไปหวานน่ะดิ
มันส้ม
เต้ยช่วยเราด้วย โอเคไอ้ยอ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  มีโอกาสตัวสูง ทรีทูวัดก็เอาอย่างดีกว่า ไม่เอาดีกว่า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  ไปเล เราจะต้องชนะ เอ้ยพูดไปงั้นๆแหละเราไม่ชนะหรอก ไป คุณพระช่วยช่วยผมด้วยจากพยันอันตรายทั้งร้ายทั้งปวง ไอเพลงเนี่ยไม่ชอบเลยไอ้ ปิ๊ง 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 โอ้เซิร์ฟอะไรเนี่ย เหอจีน จีนแบบจีนจีน ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  คนนี้เคยช่วยผม ผมจะช่วยเขา ไป เราจะไปที่ที่ห่างไกลกับเน็กบอท คนเน็กบอทมันนิสัยไม่ดีไป ของใครอ่ะ ไปมา นี่ที่นี่ บังเกอร์บังเกอร์ นี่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 ปึบไป ไปล่อตัวมาสิเพื่อน ล่อตัวมาวงแตกแน่ ตัวมาปะ โอ้ใครล่อตัวมานี่ thank you thank you มาก ไป เฮ้ยมีตัวปะ หนีมาเนี่ยมีตัวปะ ถ้ามีบอกหน่อยถ้ามีบอกหน่อย นั่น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 เฮ้ยมา มามามา ไม่นะ เอ้ย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย จะไปได้ยังไงเล่านี่ เอาไหนดีอ่ะ นี่มา โชว์ฝีมือ ไป อุ้ยง่ายๆเลยตรงแรกเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าตรงเยอะๆจะยากไหม ไปต่อ ง่ายมากตรงนี้คือง่ายมากฮะ อ่ะเนี่ยลดเลือดให้ดูเลย
800 เมตร ก็ถือว่าอันวิ่งอะถือว่าไม่ไกลนะ
ไป ต่อ ไปต่อ
น่าจะทำได้ทุกคนแต่ไอซิทอัพกับ
ไป นี่เค้กนะ อบบี้เค้กนะครับ ไป ฮึบไปต่อ ไปเรื่อยๆฮึบมีอะไรปะ ไม่มีอะไรค่ะอะไรอ่ะ ฮึบโอเค กลาง โอเคเพื่อน thank you ที่บอกทาง ไปต่อ Skibidi Toilet เอ้าง่ายนิดเดียวเอง มาเดี๋ยวเล่นเอ้า พี่จะกลับไปล็อบบี้ไป อันนี้คืออะไร ไม่เอา อันนี้แหละเอาโซนนี้ เอา เอาอันไหนดี ฮะ ไม่ เอาโดนัท ไป โดนัทขอให้ยากๆแล้วกัน อุ๊ยอันนี้เริ่มมามีพวกนี้โอเค เริ่มดูยาก ดูเหมือนจะยากนะเพราะเริ่มมามีพวกยากหน่อยแหละแต่สำหรับผมไม่ยาก ในตอนนี้เอ้าหรือว่ามีแค่นี้ มีแค่กระโดดแล้วก็ข้ามกระโดดแล้วข้ามเอ้ยนี่ โอเค ไปต่อ เติร์ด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  นี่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 เอ้าอันนี้ก็ยังง่าย ไป อันนี้เอาไอ้ที่มันแปลกๆอ่ะ อันนี้ดีปะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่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 เค้กคุกกี้ นี่อันนี้คนสร้างคนเดิมเลยนี่หว่า
เนี่ย ติดไปแล้ว
คนสร้างคนเดิมดิ ปึ๊บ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  ง่ายนะ ถือว่าง่ายนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะว่าไงดี ถ้า มีคนบอกยากก็ไม่เป็นไรนะ บางคนเขาก็เก่งออบบี้บางคนเขาก็ไม่เก่ง ไปต่อ ถ้าใครจะบอกยากก็ไม่แปลก เพราะว่า
เนี่ยมันติดติดดับดับอยู่เนี่ย
ตัวไม่อ่ะเดี๋ยวมันจะมีอยู่ ออบบี้หนึ่ง มันยากมันไม่มีจุด save เลย ถ้าใครอยากสัมผัสก็มาเล่นได้มันไม่ได้ยากมากหรอก ถ้าคนเล่นเก่งๆเขาก็คิดว่าไหนยากตรงไหนไม่เห็นจะยากเลย นะ เดี๋ยวผมก็จะ ไปก่อน เดี๋ยวไปเกมนั้น ไปนะครับนี่ obby นี้เลย นี่ obby ที่บอกว่า บอกว่ายาก ไอ้ตรงแรกอ่ะมันไม่ยากหรอกไอ้แต่ตรงไอ้ที่สองอ่ะมันยากมาก เนี่ย แต่อย่างน้อยก็ดี คือไอ้ตรง emerald มันจะออกไปแล้วถ้าตกคือตุยแน่ ยกเว้นที่เราจะตกเค้กนี่คือรีเลือดนะ ใครเลือดลด เยอะๆอะ หาเค้ก ก็คือเค้กมันก็ไม่ได้หายากหรอก บางด่านมันก็มีบางด่านเอ๊ะอันนี้ง่ายมาก นี่แค่นี้เอง มากสุดที่เคยไปก็คือ emerald นะครับ ไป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  ฮึบเกือบฮึบ ไปไปต่อ ถ้าเจอตรงน้ำแข็งอะนี่นี่นี่อันนี้ชั้นทองแล้วนี่ นี่ชั้นทองชั้นทอง มันชั้นทองแล้วนะ ฮึบ ฮึบไปต่อไปเลยไป ฮึบเออ อันนี้มีเค้กปะลืม อ๋อไม่มีเออเนี่ย ฮึบปึ๊บฮึบปึ๊บฮึบปึ๊บเอ้ย เกือบ ไป อีกนานนะ นานอยู่กว่าจะไปถึงเพชรนี่ อันนี้นะ บางคนไม่รู้ เฮ้ย ไปต่อ เวอ เอ้ย แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็เบอะ ไม่นะ ไปต่อไปเลย เอ้ยสวัสดี ฮึบปะจืบเปิ๊บไปนะข้างล่างอะมหาศาลเลย ไปต่อไปเลยไปเออ โอ้ย ไอ เสียงใครโดนอะ ฮึบ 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 เย้ ในที่สุด ได้ยินเสียงแล้วรู้เลยว่าเขาตุย ไป อาจื๊บอันนี้หลายบล็อกนะ มันดูไม่ได้ เอ๊ะ ไม่รับ ผมไม่รับ เลย ปิ๊บ แค่นี้อ้ว ไม่น่าเลย ไอ้ตรงนั้นน่ะใกล้ถึงเพชรแล้วอ่ะ หวัดดี นาย เหมือนเขาจะ AFK นะครับ ไป ไปยอปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันยากอยู่นะเนี่ยไอ้ด่านเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยหอคอยเนี่ยยาก บางคือ มันยากจริงนะ ถ้าคนเก่ง obby มาเล่นอ่ะ มันนานด้วย ขนาดมันมีคนแบบเก่ง obby มาก เห็นป่ะคนที่โทรน่าจะเป็นคนที่เก่ง obby มากคนนั้นอะ เก่งมาก ถ้าเป็นคุณกองโต ใครรู้จักบ้างใน YouTube อ่ะ ใครติดตามอยู่ Can to Channel ไปดูได้ Can to เว้นแล้วก็ Channel อ่ะ ไปดูเขาได้นะ ผมก็ทำคลิปร่วมกับเขา ถ้าไม่เห็นนะ ผมจะเป็นบิลลี่แล้วก็ใส่ผมฟ้า เฮ้ย อ๋อ โอ้ย คืออันนี้ผมเปลี่ยน skin มานะครับ ไป ไป ไปต่อ ไปแล้วไปเนี่ยเพชรแล้วเย่ ไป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 ต่อไปอู้
มันเซ็นเซอร์มาจากแสงข้างนอกแน่เลย
คุณจุ๊บอุ้ยเกือบ
มันก็ติดตลอดแหละ
แต่ว่า เขาไม่รู้ว่าเขาบอกว่า
เพราะว่าไอ้ข้างนอกมัน
คลิปแต่ละคลิปอะมันตัดต่อยากผมก็คิดว่า
ติดอ่ะเหมือนอะไรผ่านข้างนอกข้างนอกติดไอ้ข้างในก็ติดสลับกัน
เราก็ ทำแบบผมอะ ก็อัดคลิปแบบนี้ไม่ต้องตัดต่อก็ได้ ถ้า introvert หน้าช่องก็ไม่ต้องก็ได้นะ บางคนเขาก็ไม่มีนะ บางคนเขาก็อยาก คือไม่ต้องตัดต่อ introvert ก็ได้ความจริงอะ แต่เขาตัดต่อ ผมไม่ได้ตัดต่อ introvert แต่มีนะ เคยมี แต่นี้ไม่มีแล้ว คือไม่รู้มันหายไปไหนอะ introvert ของผม คือมันอยู่คนละเครื่องไง เนี่ยโทรมาอีกแล้ว ใช่คนเดียวกันปะเนี่ย น่าจะคุณโตแหละ คุณโต ไปลองดูก่อน ใช่ไหม ไม่ อันนี้คุณโตกับ คนที่ชอบเล่น บีสวอม ปึ๊บ ไปต่อ
กลับมาอีกครั้งกับการดื่มน้ำวันละ2 ลิตรและอีกเรื่องราวก็คือเป็นความเห่อของบ้านเราพอ่ล่าสุด
เฮ้ย ไม
ทุกคนช่วยฟังแล้วมาตอบหน่อยสิคะว่าคุ้มไหมเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ที่ราคารวมตั๋วเครื่องบินไปกลับ
ไปต่อฮุยอ
นอนโรงแรมดิสนีย์อีก2คืนรวมอาหารเช้าละ2มื้อเข้าสวนสนุกดิสนีย์ได้2วันเก็บเครื่องเล่นครบแน่นอน
อาชึบ
แล้วกลางคืนเนี่ยได้ดูพลุสวยๆหน้าปราสาทกับราคาไม่ถึง
อาชึบอาชึบ ไป ฮะ
20,000 บาทค่ะเริ่มกันที่สนามบินสุวรรณภูมิไปฮ่องกงโดยสายการบินคาเทแปซิฟิกจากนั้นก็เข้าเช็คอินที่พักโรงแรมดิสนีย์เอ็กซ์พลอเรอร์ลอดจ์โรงแรมดิสนีย์ก็จะตกแต่งตามอนุสาวรีย์ค่ะ
ไปอึบ ไป ฮึ บ ไปเย้ ฮุยอ ไม่อุ้ย ยิงดีตกมาตรงนี้
ก็จะเป็นแนวแบบผจญภัยผจญภัยสาวกดิสนีย์
ไป
แน่นอน ส่วนมื้อเช้าของโรงแรมเนี่ยจะเป็นบุฟเฟ่ที่มีให้เลือกแบบหลากหลายมากๆเลย
เอ้ย
แล้วแต่ละวัน
เดี๋ยวผมจะไปเล่นบีสวอมนะครับ งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย